ไปค่ะวันนี้กินอิ่มนะคะไปยืนยืดเส้นยืดสายนะคะ กินอิ่มหนังทาหนังหนังท้องหย่อน วันนี้หนุ่มมอสก็จะไปเดินนะคะอีกหนึ่งวัน เพราะว่ากินมันเกลนะคะกินผลไม้ไปเยอะนะคะวันนี้จะได้พาพ่อพลาย ไปเดินนะคะเดินยืดเส้นยืดสายนะคะวันนี้ เอาช่วยช่วยพ่อควานดึงลูก เออดึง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 ช่วยช่วยช่วยอ่ามอสช่วยครับมอสช่วยครับ ก็ความฉลาดของพลายมอสนะคะ จะดึงโซ่ส่งให้พ่อควาน ไปอาบน้ำก่อนนะครับไปอาบน้ำกินน้ำก่อน ก็ยังมีอ้อยนะคะยังมีอ้อยนะคะของคุณแม่เอมินเมตตานะคะ เดี๋ยวกลับมากินใหม่นะครับลูกไปเดินก่อนไปเดินยืดเส้นยืดสาย ยืนยืดพุงก่อน กินเยอะเหลือเกินวันนี้เรา
เฮ้ย เก็บ
เอาเก็บนะครับเพราะควานทำ อ่า ตะขอตกเนาะพลายมอสก็จะทำการนะคะเก็บโยนส่ง นี่เลย ไปแล้วนะครับไปอาบน้ำกินน้ำก่อน ก็กินน้ำก่อนเดินออกกำลังกายนะคะอาบน้ำให้สดชื่นนะคะค่อยไปเดิน เดินให้ท้องยืดท้อง กลาง อ้วนขึ้นเยอะนะครับหนุ่มมอส <coughs> มือก็จะซาวหาอาหารตลอดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสับปะรดให้ กินน้ำก่อน ก็ดูมือนะคะมือ จะกินตลอดเวลานะคะกินยี่สิบสี่ชั่วโมง กินให้โลกจำเนาะคุณแม่มะลิว่าอย่างนั้นนะคะ เอาเก็บส่งเก็บส่งลูกเก็บส่งก่อน
เก็บ
เก็บส่งเร็ว
เก็บ เฮ้ยเฮ้ย
เก็บส่งส่งอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วค่อยไปเดิน เออเอาเอา เมินสับปะรดซะอีก อืม ก็ไม่กินสับปะรดเนาะน้องกิน บ่อยๆนะคะก็เบื่อเบื่อเหมือนกันเนาะ ก็นี่สับปะรดแม่ควานโยนให้นะคะน้องก็เบื่อเหมือนกันกินบ่อยๆก็เบื่อเนาะ พรุ่งนี้แม่ควานจะไปเล็มหญ้าในป่าให้กับน้องนะคะพรุ่งนี้ เปลี่ยนอาหารให้กับน้องมั่งนะคะเพราะว่าตั้งแต่เราสั่งสับปะรดมาเนาะ ก็ให้น้องกินสับปะรดแล้วก็ กินผลไม้นะคะจากการไลฟ์เป็นคะแนน ให้น้องได้กินนะคะ วันนี้เราก็มีคุณแม่เมตตานะคะคุณแม่เอมินนะคะท่านเมตตา เป็นผลไม้รวมนะคะวันนี้หนุ่มมดของเราได้กินบุฟเฟ่นะคะ ผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ ก็เลยพาพ่อพลายไปเดิน เดินนะคะไปเดิน ให้ย่อยนะคะให้ย่อย อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะแล้วค่อยไปเดินเนาะ วันนี้ก็ตะวันจะตกดินเนาะอากาศร้อนแล้วนะคะอากาศร้อนแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็ดูเนาะค่ะน้องจะเล็มกินหญ้าเนาะ สับปะรดมีเนาะไม่ยอมกินนะคะเพราะว่าน้องกินบ่อยนะคะกินบ่อย <laughs> ก็จะเละเลาะเล็มหญ้า อ่ะ อาบน้ำให้ชื่นใจเลยวันนี้ สูงท่วมท่วมหลังคาบ้านแม่ควานเลยมด วันนี้หนุ่มมดของเราก็ไปเดินนะคะออกกำลังกาย กับน้องธันวานะคะวันนี้หนุ่มมดมีเพื่อนเนาะ ไปเดินคู่กับน้องธันวานะคะวันนี้ เดินไม่ทันมดมดเดินเร็ว นี่เลยครับพี่น้องนะคะเดินไปด้วยกันทีมงานช้างป่านะคะหนุ่มมดก็หนึ่งในทีมงานช้างป่านะคะ เมื่อก่อนเราก็อยู่กันเป็นทีมงานนะคะตอนนี้ก็ แยกมาหลายพักนะคะเพราะว่าอยากจะได้บ้านให้กับพ่อพลายนะคะ <coughs> ไปแล้วนะครับพี่มดไปแล้วนะครับ ก็ไปเดินเลาะเล็มหญ้านะคะไปเรื่อยๆ เดินเร็วมากเลยนะคะแม่ควานเดินไม่ทันแล้วตอนนี้ บรรยากาศสวยๆนะคะกับช้างลูกหล่อๆนะคะ พี่กับน้องเดินตามออกกำลังกายกัน วันนี้หนุ่มมอสกับพ่อหนุ่มธันวานะคะ ได้ไปเดินยืดเส้นยืดสายนะคะวันนี้
โอ้
กลับมาแล้วค่ะพลายมอสกับน้องธันวานะคะวันนี้ไปเดินนะคะไปกลับก็ประมาณสองกิโลกว่าเนาะ <laughs> พี่กับน้องเดินมาแล้วนะคะ ก็ทีมงานช้างป่านะคะพ่อพลายมอสก็หนึ่งในทีมงานช้างป่านะคะ มาแล้วครับ พลายมอสนะคะกับน้องธันวาวันนี้นะคะเดินออกกำลังกายนะคะ ไปไกลเลยนะคะวันนี้ไปไกลเลย ดูนะคะท่าโยกของพ่อพลาย ไปกลับก็เกือบสามโลนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะให้น้องไปเล็มหญ้านะคะหญ้าอ่อนกินไปเรื่อยๆนะคะ นั่นก็น้องธันวาน้องธันวา น้องธันวา ยียีดูโบกมือไปตลอดทางเลย แต่โบกมือหาอะไรนั่น ไปแล้วครับ มดเดินเร็วนะครับมดเดินเร็ว น้องธันวาเร็วๆจะได้ทันพี่มดเขา
ของเราก็ มาหลายท่านนะครับ หลายเชือกนะครับ ก็ยังมากันไม่หมดนะครับ
ยังเยอะนะคะยังไม่มีบ้านเยอะเลยนะคะทีมงานช้างป่าของเรา ก็เพิ่งจะพ่อพลายมดนะคะเชือกแรกเลยนะคะ ที่ได้บ้านนะได้โครงหลังคาแล้วนะคะตอนนี้ อืม ธันวาเดินเร็วๆลูกจะได้ทันพี่เขา ยียีดูสิดูสิดูความน่ารักของพ่อธันวา ก็กิน มันเกลียวนะคะเยอะวันนี้เนาะหนุ่มมดก็ได้เดิน ยืดพุง ยืดให้พุงขยาย จะได้รอกินมันเกลียวอีกพรุ่งนี้นะคะยังมีเหลือนะคะคุณแม่ เอมมี่ท่านเอมมี่ท่านเมตตานะคะ ตอนนี้ก็จะแวะไปเล็มหญ้านะคะ ไปแล้วนะครับหนุ่มมด พาน้องไปกินหญ้าอ่อนๆนะคะน้องธันวาก็เดินตามตูดต้อยๆเลย ฮิฮิดูดูดูธันวาเขารีบเขารีบกลัวไม่ทันพี่มด ธันวารีบใหญ่เลยกลัวไม่ทันพี่มด อืม อืม
หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่ตกมันมานะครับก็ไม่ได้เจอกันนะครับนี่เราเพิ่งได้เจอกันนะครับ
หลายเดือนแล้วนะคะตกมันไม่ได้เจอน้องธันวาเลย
ได้
เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกัน
ตกมันมาก็ไม่ได้เจอกันนะครับแล้วก็เพิ่งมาเจอกัน
นี่ดูดูน้องธันวากลัวกลัวไม่ทันพี่มด
เชือกหนึ่งครับที่ยังไม่ได้เจอพามอสนะครับน้องคำแพงด้วยนะครับ
น้องคำเพง
น้องคำแพงจะติด
แล้วก็คุณตาคำแก้ว
คำแก้วนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้อยู่ด้วยกันหลายเชือกเนาะทีมงานของเรา
แล้วก็พลายมอส
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันนะคะ
แก้วนะครับแล้วก็พลายกันกล้วย
อ่า เพราะว่าอยากจะได้บ้านให้น้องนะคะก็เลยต้องแยกย้ายนะคะไป ไหลเป็นผลไม้นะคะเพื่อจะได้ให้น้องให้น้องบ้านนะคะได้อยู่หลบแดดหลบฝนนะคะตอนนี้ นี่ดูความน่ารักของน้องธันวา ดูพี่พี่มดนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้จะมีแต่หญ้าเขียวๆหญ้าที่ เป็นไปตายแล้วครับเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะครับ
ช้างสวยๆกับบรรยากาศสวยๆตะวันจะรับขอบฟ้านะคะตะวันจะ
ถ้าเป็นคำเพลงนะครับคำเพลงจะติดพลายมอสมากนะครับเพราะว่าเขาชอบพลายมอสนะครับ
คำเพลงชอบพลายมอสชอบหนุ่มหล่อ
ชอบมากๆเลยนะครับไปไหนกับพลายมอสเนี่ยจะร้องหาเลยนะครับเพราะว่าเป็น
<laughs> สาวคำเพลงหุ่น slender
โอ้ผมผู้บ่าวก็จะติดนะครับติดพลายมอสนะครับน้องคำเพลงนะครับ มากนะครับ เพราะเมื่อก่อนเวลา พวกความก็จะผูกคอน้องคำเพลง พลายมอสนะครับให้น้องให้พลายมอสพาน้องคำเพลงเดินได้สบายนะครับเมื่อก่อนนะครับ ตั้งแต่ที่พลายมอสตกมันมาก็ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนนะครับ
บรรยากาศสวยๆนะคะกับช้างรูปหล่อๆนะคะ
น้อง น้องคำเพลงนะครับ
พลายมอสนะคะกับน้องธันวานะคะวันนี้
ครับแล้วก็
ตะวันก็จะรับขอบฟ้านะคะหนุ่มมอสก็
แก้วนะครับเราตาแก้วกลับมา
พาน้องกินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ
บ้านก่อนนะครับ แก้วกับด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณตาแก้วก็ ไปอยู่ที่บ้านนะครับหลังจาก ที่ ที่นะครับ แต่มาที่เป็นจุด
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
ท่านนะครับที่
ผมดีใจมากๆเลยนะครับวันนี้ผมได้เดินนะคะได้เดินกับน้องธันวา ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ
โอ้ดูนะครับผมนะครับ
ได้ขยายท้องนะคะ
ต่างกันเลยนะครับโน่นะครับ
<laughs>
ใหญ่ก็ใหญ่ต่างกันมากเลยนะครับ
พี่กับน้อง
ต่างกันมากนะครับถ้าธันวาโตเต็มที่ก็สูงเราเข้าพลายมดนะครับเพราะว่าพลายมดเป็นช้างที่สูงมาก ประมาณสามเมตรยี่สิบสามเมตร
ลายมอสเป็นช้างสูงนะคะช้างสูงมากๆเลยนะคะ
ก็ จะไม่สูงเท่าไหร่
สามเมตรยี่สิบบ่สามเมตรยี่สิบนะคะหนุ่มมด
อันเลยนะครับ
ก็ความสูงก็ไม่ไม่ไม่ยอมแพ้ใครนะคะพลายมอส ความโลภก็ไม่ยอมแพ้ใครเช่นเดียวกันนะคะ จะกินให้โลกจำเลยนะคะหนุ่มมด
เตี้ยนะครับ
โอ้ยสบายอุลา
ก็จะสูง
วันนี้นะคะหนุ่มมดได้เดินกับน้องธันวานะคะสบายอุลาเลยวันนี้
ได้
นั่นนั่นไปทำอะไรน้องนั่น
ด้วยนะครับโอ้
ไปแย่งหญ้าเขาบนนั่น
น้องเพลงด้วยก็
<laughs> ไปจกหญ้าออกจากปากธันวาบนนั่น
แย่งกันนะครับ
<laughs>
โอ้ ไปแย่งกันทานนะครับ ก็ ยาอ่อนนะครับโรคยาอ่อนจะชอบนะครับ
อย่าอ่อนชอบไปทำอะไรน้องโอ้ยไปแย่งกับปากน้องดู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 มด
ดูเรื่องกันทานนะครับ
<laughs> โอ้ กินไม่ทันน้องจะไปแย่งปากน้องนั่นนั่น
ดูคุณออกจากปากน้องธันวานะครับ ขึ้นมาจากกลางน้องธันวาดึงยากเลย
แย่งไปแย่งน้องกิน
ธันวาก็ร้องนะครับ
พี่ชายนี่ไปแย่งน้องกินแล้วนี่ กินไม่ทันน้อง
ยามเย็นนะครับ การบินไทยนะครับ
อากาศยามเย็นสวยมากเลยนะคะตะวันจะรับขอบฟ้ากับช้างรูปหล่อๆ
ดูนะครับดูนะครับอ่ามีการเอาหลังมาถูเขาอีกนะครับ โอ้โห
<laughs> อ่า มด
นะครับดูนะครับอ๋อ
อ่า คันคันคัน
ท่านนะครับถูธันวาอีกโอ้ยดูตัวธันวากับตัวตัวเองหน่อยนะครับต่างกันเลยนะครับ
คันคันโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยดูดูมดทำ
ท่อนซุงกับท่อนไม้นะครับต่างกันเลยนะครับนู่นนะครับ ไปถูน้องธันวาอีกนะครับ
<laughs> ดูดูคัน คันครับคัน
ธันวาก็กระเด็นเลยนะครับ ถูนะครับเนาะ
<laughs> โอ้
ว่าร่างกายก็ใหญ่โตต่างกันนะครับ
แกล้งน้องหรือเปล่ามด แกล้งน้องธันวาหรือเปล่าเรา
ดูเลย อ่าทานยาเสร็จนะครับบรรยากาศก็ค่ำนะครับ
บรรยากาศนะคะสวยงาม
ก็พาน้อง ไปที่หลับที่นอนนะครับ ก็อาจจะให้เดินออกกำลังกายมานะครับ
ก็เดินออกกำลังกายเสร็จนะคะก็จะเข้าที่นะคะไปกินอาหารนะคะไปกินหญ้า ไปแล้วครับ
ก็ที่หลับที่นอนนะครับทีนี้นะครับพาเข้าบ้าน
ไปเข้าที่นะคะวันนี้ ได้เดินแค่นี้ก็สบายนะคะสบายเนื้อสบายตัวแล้วนะคะ อีดูน้องธันวาเอ้ยอร่อยสุดยอด ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ <laughs> มอสเขาตัวใหญ่ตัวสูงมากๆเลยนะคะมีการแกล้งน้องด้วยเนาะ เอาหางไปถูน้องนะคะแล้วก็ไปแย่งอาหารจากปากของน้องธันวาเลยพลายมอส กินหญ้าไม่ทันน้องเนาะ มอสเขานิสัยดีนะคะจะไม่รังแกใครนะคะหนุ่มมอสกลัวอย่างเดียวนะคะคือม้านะคะ ถ้าเห็นม้าหนุ่มมอสของเราวิ่งจุกตูดเลยนะคะ
มาจากหางอะไรกันมา
กลัวอย่างเดียวครับหนุ่มมอสนะคะ กลัวม้านะคะกลัวม้าโอ้ธันวาทำไมเดินฝุ่นจังเลยเราอ่ะ
ไอ้พุ่งเลยนะครับ
โอ้
โอ้มาครับมา
ฝุ่นตลบเลยไปแล้วครับ น่ารักมากๆเลย ว่าไงโคก ฮะน้ำตาล จะไปเดินกับพี่ธันวาไหม ไปไหม นี่ก็สะสายการบินนะคะตอนนี้นะคะสะสายการบินนะคะ <coughs> โอ้หนุ่มมอสของเรานะคะเล่นดินตลอดทางเลย
โอ้ยมันจะไหนเนี่ย เอาเอาลูกเอา
บรรยากาศสวยๆนะคะกับช้างนะคะรูปหล่อๆ พลายมอสกับน้องธันวานะคะวันนี้ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันเข้าบ้านนะคะแยกย้ายกันเข้าที่หลับที่นอนนะคะหนุ่มมอสก็ไป ที่ของพ่อพลายนะคะ ธันวาก็จะกลับไปที่นอนของตัวเองนะคะแยกย้ายกันแล้วนะคะตอนนี้ มาแล้วค่ะกลับมาถึงที่แล้วนะคะหนุ่มมอส มาถึงที่มาถึงบ้านนะคะอาหารเตรียมพร้อมนะคะตอนนี้ สับปะรดนะคะไว้ให้กับน้องกินในช่วงเย็นกลางคืนดูดูความโลภของพ่อพลายมือก็จะสาวไปตลอดทาง ถึงที่แล้วค่ะถึงที่แล้ว ถึงที่นอนแล้วนะคะถึงที่นอนแล้ว ก็ยืนรอนะคะยืนรอ รอควาน ค่ะวันนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ ผูกน้องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็อาหารรอนะคะรอ ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะ